อยากให้ แนะนำหรือว่าอยากจะแบบเหมือนบอกอะไรคนในเพจเฮ้ยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะเริ่มหรือสิ่งที่คุณควรจะมีเนี่ยมันคืออะไรอะครับโค้ชแบงค์มีคำแนะนำให้เขาเหล่านี้ไหมครับเชิญครับ
ถ้าถามผมนะฮะผมคิดว่าหนึ่งสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีเลยแล้วก็ทำให้ผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับถึงวันนี้เลยคือผม
อือฮึอือฮึ
มี mindset ของสิ่งที่เรียกว่า play to win ฮะ play to win คือ
โอเค อือฮึ
ผมเคยสอนไว้ในเพจบอกว่าในความคิดเนี่ยมี2อย่างคือ play to win กับ play not to lose play to win เนี่ยคือสู้ทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายเพื่อให้ได้ผลที่ชนะ
อือฮึ
เล่าให้กับเซนเซฟังแล้วก็เล่าให้กับแฟนเพจสรุปให้ฟังฮะผมเริ่มฝึกพูดตั้งแต่ตอนอายุ
อือฮึ ครับ
13เริ่มฝึก
13อืม
public speaking เริ่มฝึกการอธิบายฝึกการเล่าเรื่องตั้งแต่อายุ 13 ครับ ผมใช้วิธีการคือตอนนั้นผมก็ไม่มีตังค์ผมเข้าไปที่เซียนครับ
อือฮึ
แล้วก็ไปดูหนังสือที่อยากได้แล้วก็ซื้อหนังสือเล่มนั้นมาแล้วผมโทรไปคุยกับคนเขียน
อืม
อาจารย์นักพูดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ top 10 เนี่ยผมคุยกันหมดแล้วทุกคนใช้วิธีโทรศัพท์ไปถึงบ้านคือโทรไปคุยกับเขาเลยผมอยากรู้เรื่องนี้ผมอยากได้เทคนิคการพูดเนี้ยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม
อาจารย์เหล่านั้นท่านเมตตามาก ท่านสอนผมเลยครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างทำยังไงบ้างทำยังไงบ้างแล้วผมก็ไปสืบสอบว่าผมจะต้องไปเรียนที่ไหนต้องไปแล้วก็จะเป็นคนที่เด็กที่สุดหลักสูตรเขา15ถึงจะสามารถเข้าได้ผมก็13ก็ขอไปตื้อจนกระทั่งได้เข้าเรียนหลักสูตรผู้ใหญ่ก็ไปตื้อจนกระทั่งได้เข้าเรียนสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทยก็ไปตื้อจนกระทั่งได้เข้าเรียนคือผมคิดว่าถ้าเรามีเป้าอ่ะ
อืม อืม
อุปสรรคต่างๆมันไม่ใช่ปัจจัยอยู่ที่ว่าคือสมัยก่อนผมต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนมันไม่มี
อืม
Google ดังนั้นผมจะรู้เบอร์คนแต่ละคนได้เนี่ยยากมากแล้วผมจะต้องโทรไปหลายรอบกว่าจะได้ไปเจอคนที่เขาแบบมีคิวบรรยายสมัยก่อนนะครับบรรยายชั่วโมงละ 30,000 บาทซึ่งถือว่าแพงมากย้อนกลับไป 15-16 ปีที่แล้วแต่ว่ากว่าที่เราจะไปเจอคนกลุ่มนี้ได้แล้วเขาท่านก็เมตตาให้ความรู้เรามาโดยตลอดดังนั้น
อืม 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 อือฮึ อืม อืม อืมอืม
mindset อย่างแรกคือ คุณจะต้อง play to win แล้วต้อง ถ้าถามผมนะอย่าโทษชาวบ้าน อย่าโทษชาวบ้านให้กลับมาที่ตัวเองก่อนว่ามีอะไรที่เรายังทำไม่ดีเพียงพอไหมผมยกตัวอย่างแบบนี้ฮะเป็นเคสที่ผมชอบมากเลยคือตอนช่วงเกิดโควิดใหม่ๆเนี่ยนะครับในห้างสรรพสินค้าบางห้างเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะไปเรียกร้องว่าช่วยลดราคาค่าเช่าห้างได้ไหมนะครับเพราะว่าไม่มีคนมาเดินเลยในขณะที่
อืม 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 ครับ อืม อืม
ปีที่แล้วผมโชคดีมากไปที่อาลีบาบาเขาเล่าให้ฟังว่าที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับตอนช่วงที่เกิดโรคซาร์สระบาดใหม่ๆเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำอีคอมเมิร์ซคือเถาเป่าตอนนั้นโตขึ้นในช่วง
อืม ครับ
อาลีบาบาในช่วงเกิดโรคซาร์สดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ mindset มันไม่เหมือนกันนะ mindset ของคนที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าเนี่ยคือ mindset ของการถามมากับตัวเองก่อนว่าฉันจะสามารถทำอะไรในสถานการณ์นี้เพิ่มขึ้นได้ไหมวันนี้คุณขายไม่ดีคุณร้องไห้แหกกระเชิงคุณบอกว่ามาร์ค
อืม
ซักเคอร์เบิร์กปรับลดการมองเห็นนู่นนี่ถามว่าจริงไหมจริงฮะแต่คำถามต่อมาคุณจะไปแก้อะไรมาร์คได้ไหมอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิเนาะ
คุณ
ใช่ทำไม่ได้หรอก
แก้ไม่ได้แต่ถามว่า
อืม
แล้วคุณจะทำยังไงให้มันพัฒนาขึ้นได้คุณจะเพิ่มลีลาการไลฟ์ใช่ไหมคุณจะไลฟ์คนดูหลักพันเป็นพันเป็นหมื่นคนคุณเพิ่มลีลาการไลฟ์นะเพราะวันนี้คุณบอกว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กปรับลดการมองเห็นแต่ก็ยังมีบางคนที่เขา การมองเห็นเยอะขึ้นอยู่มีคนที่ไลฟ์แล้วมีคนดูมากขึ้นอยู่ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าก็ยังมีคนรอดในสถานการณ์นี้อยู่นั้นเราต้องไปศึกษาแล้วว่าเขาทำได้ยังไงและมีอะไรที่เราจะสามารถพัฒนาได้มากกว่าเขาไหม
อืม อือฮึ อืม นั่นน่ะสิเนาะดีมาก
ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีการเปลี่ยน mindset พอเวลามีคนถามผมแบบนี้ครับว่าเขาปรับลดการมองเห็นบอกแต่เพจผมไม่มีนะเพจผมพอเวลาไลฟ์คนก็ดูหลักพันตลอดนะ ทำไมถึงสามารถทำได้อะดังนั้นแปลว่าอาจจะไม่ใช่
อืมอืม อืม
มาร์คปรับลดการมองเห็นหรือเปล่า อาจจะเป็นว่าคุณต้องปรับขึ้นความสามารถของคุณให้มันมากขึ้นไปกว่านั้นหรือเปล่าอย่าง
อืม อืม
พอเวลาผมมีคำถามที่ผมมักจะถามลูกศิษย์หรือถามคนที่อยู่รอบตัวบอกว่าพอเวลาคุณเจอของแพงแล้วคุณไม่สามารถซื้อได้ คุณจะตำหนิว่าของนั้นแพงหรือคุณจะตำหนิว่าความสามารถในการหาเงินคุณน้อย
อืม อืมอืม
มันน่าคิดนะครับถ้าคุณบอกว่าของแพงโอเคแต่ทำไมมันยังมีบางคนที่สามารถหาได้ถ้าเราอยากจะได้จุดนี้เราลองเพิ่มดูซิว่าเรามีความสามารถในการหาเงินอะไรให้มันมากขึ้นไหม
อืม
ความรู้ขนาดนี้มันหาได้ขนาดนี้ถ้าคุณพัฒนาความรู้ความสามารถมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
คุณก็สามารถหยิบจับสิ่งนี้ได้ นี่คือความคิดของผมครับ
อืม